สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะอีกเช่นเคยค่ะสำหรับ episode นี้หวานก็ยังอยู่บริเวณของริมหาดชายทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงรบกวน ซึ่งอาจจะเป็นเสียงคนนะคะ เสียงลมก็ขออภัยด้วยละกันค่ะ แต่ก็อยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ได้ดูไหมวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้หวานก็ตามมาถึงตอนที่ 28 แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงฉากความรักนะคะของซุนเซิงแล้วก็เสี่ยวเหมยนางเอกของพวกเรานะคะ โอ้โห แค่เห็นนะคะ แค่เห็นแบบว่าเสี่ยวจ้านกับคุณหลี่ซินอยู่หน้าจอเนี่ย มันก็รู้สึกแบบมันเป็นความรักที่ลึกซึ้งแล้วอะทั้งคู่นี้นะคะ มีฝีมือในการแสดงที่ทำให้พวกเราอินแบบสุดๆเลยนะคะ ในช่วงพล็อตเรื่องตั้งแต่ 25 ถึง 28 นั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยค่ะของตัวละครแล้วก็การเติบโตขึ้นของตัวละครทั้งหลายนะคะ แล้วนอกจากที่เราจะพูดถึงพล็อตเรื่องที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมาจนถึงตอน 28 แล้วเนี่ย หวานก็อยากจะพูดถึงความเป็นตัวตนของเหอหงหลิงค่ะ ว่าเธอนั้นเป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันกับเฉินหงจินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะคะ เพราะว่าหวานเองก็ดูแค่คนเดียวไง <laughs> ก็อาจจะคิดไปไม่เหมือนเพื่อนๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยพูดคุยกันแชร์ความคิดเห็นกันนะคะ เสี่ยวซุนเซิงของพวกเรานั้นก็สามารถฟื้นตัวแล้วก็ยืนขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ต้องขอบคุณถงเสี่ยวเหมยนางเอกของพวกเรามากๆเลยนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ในระหว่างที่เสี่ยวเหมยของพวกเรานั้นช่วยพระเอกนะคะ ช่วยดูแลทุกสิ่งอย่างเลยอะแบบให้พระเอกดีขึ้นแล้วก็กลับมาเดินได้ โดยที่ทำให้ความฝันของเสี่ยวเหมยนั้นนะคะ ในการที่จะเป็นแพทย์หญิงอะมันก็ต้องเรียกได้ว่ายาวออกไปอีกนะคะ กว่าที่จะสำเร็จแล้วก็ต้องเดินอีกทางหนึ่งถือว่าเป็นทางอ้อมนิดๆไม่ใช่สายตรงที่จะไปเป็นแพทย์หญิงได้นะคะ ก็คือเธอนั้นเลือกเดินไปทางด้านของแพทย์แผนจีนที่เป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยังคงนะคะ เจตจำนงอันหวงแหนที่เธอนั้น ตั้งใจมาโดยตลอดตั้งแต่ที่แรกเริ่มของเรื่องเลยเนี่ยก็ยังคงอยู่คือเธอนั้นจะช่วยรักษาเพื่อนมนุษย์นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้พระเอกกับนางเอกของพวกเราก็มีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะสำหรับในช่วงนี้ในช่วงของละครนะคะ ก็เป็นกำลังใจได้อย่างดีเลยสำหรับ ทุกท่านนะคะที่มีปัญหาคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีปัญหาเรื่องการเดินเหมือนพระเอกนะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชนะในอุปสรรคแล้วก็ความยากลำบากในชีวิตที่เรามีได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเพียงแค่ยังหายใจอยู่มีชีวิตอยู่แล้วก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เอาละค่ะ มีสุนัขเห่าอยู่แถวนี้นะคะ <laughs> ชะตากรรมของคนนะคะในตัวละครที่พวกเราได้ดูเนี่ยมันก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าสังคมนะคะแล้วก็ยุคของการทำสงครามมันก็สิ้นสุดสงครามลงแล้วนะคะประเทศจีนก็หันมาพัฒนาทางด้านธุรกิจแล้วก็ออกมาเป็นนโยบายเลยนะคะให้กับคนทั้งประเทศเนี่ยได้หันมาทำธุรกิจกันมากขึ้นค่ะนี้ในช่วงนานไหมที่พระเอกของพวกเรานั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องต่อสู้กับการที่จะต้องกลับมายืนให้ได้นะคะช่วงเวลาทั้งหมดก็คือ2ปีนั่นเองค่ะซึ่งในเวลา2ปีนะคะที่ตอนที่เขารักษาตัวอยู่เนี่ยทางด้านเหอหงหลินแล้วก็เย่กัวหัวนะคะทั้งสองคนเนี้ยไม่เคยที่จะมาเยี่ยมเขาเลยคือซุนเซิงนั้นอยู่ที่ปักกิ่งนะคะทีนี้ในระหว่าง2ปีที่เขารักษาตัวอยู่ก็อย่างที่พวกเราก็เห็นผ่านหน้าจอละหน้าจอมันแป๊บๆเองนะคะก็ประมาณตอน2ตอนพวกเขาก็ได้เจอกันแต่จริงแล้วก็คือระยะเวลา2ปีกันเลยทีเดียวค่ะพวกเราก็เข้าใจกันได้เนาะเพราะว่ามีการถ่ายทำถึงชีวิตของเหอหงหลินกับเย่กัวหัวว่าพวกเขานั้นก็แบบสู้เพื่อที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของพวกเขามีตำแหน่งแล้วก็ได้รับรางวัลอะไรมากมายนะคะในช่วง2ปีก็เป็นช่วง2ปีทองของพวกเขาเช่นเดียวกันค่ะเราก็เข้าใจได้เนาะแต่ก็ไม่มีแบบกลับมาเยี่ยมเลยอะอย่างเหอหงหลินทั้งที่เรียกได้ว่า ในวันที่เลิกกันหรือเปล่า <laughs> ใช้คำว่าเลิกกันไหมในวันที่แยกกันที่โรงพยาบาลนั่นนะคะจริงๆแล้วถ้าได้กลับมาปักกิ่งบ้างก็น่าจะแวะมาหาพระเอกของพวกเราแต่ก็ไม่มีเลยนะคะ2ปีเรียกได้ว่าแยกทางกันไปค่ะทีนี้นะคะก็เสี่ยวซุนเซิงของพวกเรานั้นน่ะมีจดหมายฉบับหนึ่งไว้ให้กับเหอหงหลินก่อนที่เขานั้นจะเดินทางกลับปักกิ่งค่ะก็ สรุปใจความสำคัญนะคะก็เรียกได้ว่าเจอกันก็เหมือนไม่ได้เจอกันนะคะใจก็ยังร้าวรานเลิกกันแล้วการกลับมาเยี่ยมลังก็มีแต่เพิ่มปัญหาให้กันและกันนะคะก็น่าจะเป็นในประมาณนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเหอหงหลินรู้ไหม ว่าจุดของความสัมพันธ์นะคะระหว่างเธอกับซุนเซิงนั้นเลิกกันแล้วหวานว่ารู้นะคะ <laughs> ในความสัมพันธ์ของคนสองคนที่แบบเหมือนคบกันเป็นแฟนกันมาแล้วก็มีจดหมาย จากผู้ชายนะคะซึ่งก่อนที่จะแยกกันผู้ชายก็เคยถามแล้วว่าจะรอเขาไหมนะเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเดินได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าหงหลิงถ้าเธอรอฉันฉันจะนะคะยังไม่ทันได้พูดประโยคนั้นให้จบเลยหงหลิงก็ถาม3ครั้งเธอก็ไม่ตอบเลยนะคะถ้าเป็นหวานหวานก็คงคิดว่าเขารู้กันแล้วล่ะค่ะว่าเราเลิกกันนะคะส่วนทางด้านของเย่กัวหัวคนที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกนั้นนะคะการที่2ปีไม่ได้มาเยี่ยมเลยหวานก็ว่าค่อนข้างจะโหดร้ายเนาะกับคำว่าเพื่อนรักเพื่อนสนิทแล้วที่สำคัญนะคะเย่กัวหัวนี้มีกรณีไงก็คือ พระเอกของพวกเราเนี่ยซุนเซิงเป็นผู้ที่กู้ระเบิดนะคะช่วยชีวิตเขาแล้วก็เอาตัวเองนั้นไปกดสลักระเบิดนะเอาไว้เองอ่ะเพราะฉะนั้นเย่กัวหัวในระยะเวลา2ปีของความรักแบบเพื่อนสนิทเพื่อนรักตายแทนกันได้เป็นแบบพี่ๆน้องๆแบบเนี้ยโอ้โห ไม่มาเยี่ยมเลยถือได้ว่ายังไงดีอ่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วถ้าเราดูผ่านหน้าจอเราจะรู้สึกว่าบทของพระรองกับนางรองมันก็ไม่ได้ที่จะ hardcore อะไรมากนะคะแต่จริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับค่อนข้างจะแสดงถึงความเห็นแก่ตัวของทั้งคู่เนี่ยก็คือมีความไม่จริงใจต่อพระเอกของพวกเราสุดๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะไม่เป็นไรอย่างที่บอกนะคะดาราดาวรุ่งทั้งนั้นที่แสดงในเรื่องนี้ก็บท soft ๆลงพวกเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันเองนะคะถ้าเพื่อนสนิทเรานะคะแล้วคนที่ช่วยชีวิตของที่เราไปช่วยชีวิตเขาไว้แล้วเขาไม่เคยโผล่มา เลยอ่ะไม่เคยแบบว่ามาเยี่ยมเราเลยในระยะเวลา2ปีเราก็คงน่าจะคิดอะไรได้บางอย่างเนาะแต่อันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องราวของซุนเซิงนะคะเพราะว่าซุนเซิงพระเอกของพวกเราเป็นคนคิดดีไงเขาก็คิดว่าอ๋อเป็นทหารก็กำลังทำงานรับใช้ชาติอยู่เพราะฉะนั้นพระเอกของพวกเราไม่คิดเล็กคิดน้อยค่ะอ่ะประเด็นนี้ก็ตกไปนะคะก็เป็นแอดวานเองที่คิดเล็กคิดน้อยนะคะแอดวานไม่ใช่ทหาร <laughs> แอดวานคิดเหมือนคนปกติค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตระกูลเย่เนี่ยคือถ้าตระกูลเย่รู้เรื่องราวที่ซุนเซิงนั้นนะคะได้ช่วยชีวิตของลูกชายเขาคือเย่กัวหัวเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าถ้าเป็นแบบเหมือนครอบครัวพ่อแม่เราเนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์อันดีกับทางด้านของครอบครัวตระกูลเสี่ยวไหมคะโอ้ยแน่นอนว่าเนาะเป็นเราก็คงจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็แบบมาเยี่ยมอ่ะเหมือนกับไปมาหาสู่ ตลอดนะคะแต่อันนี้เราก็โทษพ่อแม่ของเย่กัวหัวไม่ได้เราไม่รู้ว่าเย่กัวหัวนั้นได้บอกทางบ้านไหมนะคะว่าผู้ที่เป็นผู้ช่วยชีวิตของเขานั้นก็คือเสี่ยวซุนเซิงนั่นเองค่ะส่วนสำหรับการแต่งงานของเย่กัวหัวกับเหอหงหลินนั้นมีเพียงบอกเราแค่ประโยคเดียวว่างานแต่งงานนั้นจัดอย่างใหญ่โตเลยนะคะซึ่งจุดนี้ต่างจากนิยายต้นฉบับมากๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะแม่ของคือครอบครัวฝ่ายญาติตระกูลเย่เนี่ยไม่มีใครจัดสินสอดให้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแต่งงานแบบเล็กๆอะค่ะทั้งคู่นะคะแต่นี่ก็คือในเรื่องคือให้มีการแต่งงานแบบใหญ่โตนะคะก็น่าจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าที่ท่าน director นะคะคุณฟู่หนิงให้เอาไปกลับไปนะคะใช้เวลาถึงปีครึ่งในการขัดเกลาบทละครใหม่เพราะว่าอยากจะให้เป็นเรื่องราวที่สร้างสรรค์ไม่มีความดราม่าเกี่ยวกับ วัฒนธรรมในช่วงนั้นที่เป็นความแตกต่างทางด้านฐานะเอามายุ่งเกี่ยวเพราะว่าอยากจะให้มันเป็นแนวแรงบันดาลใจแล้วก็แนวที่แบบว่าไม่ว่าปัญหาจะเกิดอะไรไม่ว่าจะเป็นปัญหาการแต่งงานปัญหาครอบครัวก็เป็นเรื่องราวของความคิดของพวกเขาเองของตัวละครเองนะคะจุดนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ต้องมาดูความดราม่าอะไรแบบนี้ที่มันเป็นการขัดขวางของผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะเพราะเราเห็นแล้วว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่พูดไปถ้าลูกไม่สนใจลูกมีความคิดของตัวเองผู้ใหญ่ก็ปล่อยเป็นไปได้ไหมคะ <laughs> ผู้ใหญ่จีนในสมัยก่อนจะเป็นแบบในเรื่องไหมหวานว่าไม่เป็นเนาะแต่นี้ก็เป็นความคิดเห็นของหวานเท่านั้นนะคะ <laughs> เราก็เห็นแล้วผ่านหน้าจอก็ออกมาค่อนข้างซอฟต์นั่นเองค่ะทีนี้นะคะหลังจากนั้นตัวละครที่เข้ามาพัวพันกับทางพระเอกของพวกเรานะคะอยู่เป็นระยะนั่นก็คือเฉินหงจินค่ะซึ่งซุนเซิงพระเอกของพวกเรานั้นก็รักเหมือนน้องชายคนหนึ่งเลยแล้วก็คอยปรารถนาดีกับเขาตลอดนะคะแต่นิสัยบางอย่างของซุนเซิงอ่ะก็คือนิสัยความเป็นฮีโร่แล้วก็ความไม่คิดว่าคนอื่นนั้นจะคิดร้ายต่อตัวเองนะคะก็ทำให้ตัวเองทำตัวสบายๆกับเฉินหงจินซึ่งเฉินหงจินเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามันน่ะมีความอิจฉาอีกแหละเพราะซุนเซิงเป็นคนโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเวลาเข้าไปที่ไหนก็มักจะมีทีมอย่างรวดเร็วเลยนะคะจนทำให้เฉินหงจินนั้นถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่ง สูงกว่าทางด้านของซุนเซิงเป็นระดับหัวหน้าแล้วแต่ว่าลูกน้องของเฉินหงจินนั้นให้ความเคารพซุนเซิงนะคะแล้วก็พูดคุยมีความสนิทสนมกับซุนเซิงมากกว่าเฉินหงจินซะอีกค่ะมันก็เลยเก็บไปอิจฉาริษยานะคะแล้วมันทำหน้าตาได้ดีเนาะคนพวกนี้น่ากลัวมากแต่ว่าเฉินหงจินเนี่ยมักจะไปบ่นนะคะกับเย่ฟังนั่นเองซึ่งเย่ฟังเป็นผู้หญิงที่ฉลาดเนาะแต่ก็อย่างที่พวกเราเห็นกันแล้วอะว่าเหมือนกับอยู่กันแบบ ไม่ค่อยมีความไว้วางใจกันไม่ค่อยเหมือนคู่รักกัน 100% สำหรับคู่ของเฉินหงจินกับเย่ฟางนะคะแล้วเย่ฟางนั้นก็ยังไม่ยอมมีลูกกับเฉินหงจินเลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นข้อตกลงของทั้งคู่อยู่แล้วก่อนแต่งงานนะคะซึ่งก่อนแต่งงานฝ่ายชายเนี่ยเฉินหงจินอะไรอะไรก็ได้ค่ะไม่มีลูกไม่มีก็ได้นะคะแต่พอแต่งกันมาแล้วก็อยากจะมีลูกเพราะเขาก็มีความรู้สึกว่าตระกูลเย่แล้วก็เย่ฟังนี้ก็คือไม่ได้ยอมรับเขา 100% นั่นเองอะค่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่ามันจะมีจุดจบเหมือนในนิยายต้นฉบับไหมสำหรับคู่นี้นะคะแต่ดูแววแล้วก็ไม่น่าจะดีเนาะ แต่ว่าเย่ฟังนะคะเธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดจริงๆแล้วก็อยากจะให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยนะคะเพราะว่าการที่เธอเตือนอะไรสามีตอนนี้สามีก็ไม่ฟังเธอแล้วเพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะเฉินหงจินทำทุกอย่างที่ตรงข้ามกับที่เย่ฟังนั้นคิดไว้แล้วก็ปรารถนาเพราะว่าเฉินหงจินเขาก็มีความคิดที่ว่าเขานั้นทำได้เขาน่ะไม่เป็นไปตามที่เย่ฟางคิดหรอกคือเขาอยากจะให้ พิสูจน์ตัวเองอยากจะพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเขานั้นประสบความสำเร็จได้ไม่จำเป็นต้องอาศัยแบบตระกูลเย่สนับสนุนอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะการแต่งงานมันก็สะท้อนให้พวกเราคนดูได้เห็นเนาะการแต่งงานที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่การที่เขาสองคนจะต้องทนกันหรือว่าคุณต้องทนฉันฉันต้องทนคุณนะคะทนทุกข์ทรมานวันแล้ววันเล่าอันนี้มันเหมือนกับคู่ของเย่ฟางกับเฉินหงจินเนี่ยแหละค่ะดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราต้องดูว่าขีดจำกัดนะคะความอดทนเนี่ยมันถึงขีดสุดณจุดไหนแล้วก็วันไหนมันรอแค่ระเบิดเท่านั้นแหละคู่นี้รู้สึกว่ามันมีความอึดอัดใจที่บ้านตลอดเวลานะคะความไม่ลงรอยกันในมุมมองความคิดนะคะโดยเฉพาะปัญหาพื้นฐานที่แบบมีลูกไหมหรือไม่มีลูกเนี่ยมันสามารถที่จะนำพาไปสู่จุดจบได้เช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามเย่ฟังว่าฉลาดแล้วใช่ไหมคะเฉินหงจินเนี่ยแหละค่ะมันเป็นคนที่ฉลาดที่สุดนะสำหรับในสายตาของหวานนะคะก็อย่างในตอนที่มัน สอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มต้นขึ้นก็คือเหมือนกับเฉินหงจุนนั้นทบทวน ตำราทุกอย่างนะ2 เดือนก่อนที่เขาจะได้รับการเสนอชื่อเองนะคะเป็นเด็กที่แบบเก่งมากๆเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในระดับเขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนเขามีเกรดใช่ไหมคะเรียกว่าเกรดทองคำเลยแล้วกันค่ะก็คือติด1 ใน 3 นู่นเลยนะคะท็อปเลยค่ะนี่เมื่อเขาได้รับการคัดเลือกนะคะสำเร็จการศึกษาแล้วก็มีการแบบรวมตัวของผู้มีความสามารถนะคะเขาก็สอบผ่านทุกอย่างแล้วก็ได้รับเลือกด้วยละค่ะเรียกได้ว่าเขารับราชการได้อย่างโอเคเลยนะคะอันนี้ก็คือคนที่ฉลาดมีการศึกษาดีๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็มีความสำหรับหวานแล้วหวานมีความรู้สึกว่าเฉินหงจินเนี่ยในบางมุมนะคะแล้วก็เหอหงหลินในบางมุมของนิสัยทั้งคู่เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากๆค่ะคือทั้งคู่นั้นมีจิตใจที่ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมเลยนะคะความโหดเหี้ยมนี้ไม่ใช่ว่าไปฆ่าคนค่ะแต่ก็คืออะไรก็ตามนะคะที่ทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้เนี่ยเขาก็จะกำจัดนะคะเขาสองคนนี้จะกำจัดสถานการณ์ที่มันจะมารบกวนความเจริญก้าวหน้าของทั้งคู่เนี่ยหวานหมายถึงมุมนี้ของทั้งคู่ที่เหมือนกันนะคะคำว่าโหดเหี้ยมก็ไม่ได้มีเฉพาะว่าจะต้องไปฆ่าใครใช่ไหมแต่ว่าการกระทำแบบนี้มันก็ทำให้คนบางคนนะคะก็มีความเจ็บอ่ะคนที่โดน กำจัดออกไปหรือว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไปรบกวนความก้าวหน้าของเขานั้นจะต้องถูกกำจัดออกไปนะคะซึ่งการที่จะโดนกำจัดออกไปนั้นนะคะทางฝ่ายที่จะเป็นผู้กำจัดก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะมีการจ้องเอาไว้แล้วแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้อย่างรวดเร็วนะคะคนนะคะไม่ควรจะฉลาดเท่านั้นนะคะแต่ควรที่จะมีศีลธรรมด้วยแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยคือไม่ได้มีเฉพาะปัญญาเท่านั้นที่จะเป็นตัวกำหนดนะคะว่าคนคนหนึ่งจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ใครจะเป็นผู้หัวเราะครั้งสุดท้ายมันมีเรื่องราวของศีลธรรมมีเรื่องราวของ เรียกว่าอุดมการณ์แล้วกันนะคะที่ไปในทางที่ดีแล้วก็ในทางที่ถูกกฎหมายเรียกได้ว่าต้องมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลด้วยแล้วก็ไม่มองข้ามผลประโยชน์แล้วก็ความรู้สึกไอ้ที่มันเป็นเรื่องราวของคนที่เขารักเราหวังดีต่อเรานะคะคือในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยในการที่จะมองข้ามจุดนั้นไปนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆแต่พอเราไปอยู่ณจุดที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งต้องยืนอยู่เหลียวหลังไปก็ไม่เห็นใครนะจุดนั้นอาจจะทำให้ระลึกถึงได้นะคะก็สำหรับเรื่องนี้เราก็ต้องรอดูว่ามันจะอัปเดตไปทางไหนอีกแต่อย่างไรก็ตามนะคะนางเอกกับพระเอกของพวกเรานั้นต้องมีชีวิตที่ดีแน่ๆแต่จุดนี้นะคะตอนนี้พระเอกเพิ่งจะเข้ามาทำงานโดยการช่วยเหลือของเนี่ยแหละเฉินหงจินซึ่งเราดูท่าแล้วก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นานหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าไปเด่นกว่าเจ้านายแล้วแถมเป็นคนเถนตรงอีกต่างหากนะคะแล้วอยู่ที่ศุลกากรอะไรพวกนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับการนำเข้า สินค้าการตรวจสินค้าอะไรแบบนี้มันไม่น่าจะไปได้ไกลสำหรับซุนเซิงของพวกเราผู้มีวิสัยทัศน์แล้วก็นิสัยที่ซื่อสัตย์ขนาดนี้นะคะทีนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะแล้วส่วนสำหรับตอนนี้นั้นเหอหงหลิงก็ต้องปลดประจำการแล้วล่ะค่ะเพราะว่าหน่วยงานที่เป็นดนตรีของนางนั้นนะคะถือได้ว่าต้องถูกยุบไปแล้วนะคะส่วนทางด้านของเย่กัวหัวนั้นอยากจะทำธุรกิจเพราะก็ไปได้ยินนะคะเพื่อนๆคนอื่นเขาทำได้ดีแล้วตัวเองก็มีความเชื่อว่าตัวเองนั้นต้องทำได้ดีประสบความสำเร็จแน่ๆเพราะเขานั้นคือเย่กัวหัวค่ะเขาก็เลยนะคะลาออกจากตำแหน่งแม่ทัพนะคะที่เขาก็มีอนาคตที่รุ่งเรืองคือในแผนกของเย่กัวหัวนั้นไม่จำเป็นต้องลาออกเขาก็มีตำแหน่งดีๆแต่ว่าเขานั้นอยากจะกลับมาอยู่ปักกิ่งแล้วก็อยากจะเริ่มต้นนะคะคือมีลูกกับทางเหอหงหลิงนั่นแหละแต่เหอหงหลิงนะคะเธอก็ดันหลุดพูดออกมาแล้วว่าเนี่ยถ้ารู้ว่ามันจะมีวันนี้คือวันนี้ก็คือวันที่เธอไม่ได้เป็นทหารอีกนะคะเธอก็คงไม่เลือกที่จะเดินมาจนถึงวันนี้โอ้โห ก็ทำให้สตันไปเลยนะคะสำหรับเย่กัวหัวเดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าคู่นี้มันก็จะไปจบที่ตรงไหนนะคะแต่ในนิยายต้นฉบับก็คือแน่นอนว่าอย่าล้างกันค่ะเอาล่ะค่ะทีนี้นะคะเรามาพูดถึงประเด็นไหนกันอีกเอ่ยครบหรือยังตอนนี้เราก็รอดูนะคะเพราะว่า ฉีเทียนกับพี่สาวของพระเอกนั้นก็ลงเอยกันด้วยดีนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับเหอหงหลิงเรียบร้อยไปแล้วนะคะเราเห็นจากการกระทำทุกอย่างของเขาเขาก็เตรียมพร้อมที่อยากจะมีลูกกับพี่สาวของพระเอกของพวกเรานะคะก็เป็นครอบครัวที่น่ารักเนาะส่วนพระเอกนางเอกเรานะคะก็ตอนนี้หวานรอดูฉากแต่งงานแล้วก็ฉากที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะคะสำหรับซุนเซิงนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีนัวๆอีกนะคะก็คือเย่กัวหัวธุรกิจอะไรแม่งมันก็ไม่ทำค่ะมันธุรกิจเหมือนกับซุนเซิงของพวกเรานะคะตายละอ่ะงานนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่หวานเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ มาขอนะคะขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้แชร์ความคิดเห็นด้วยว่าตอนนี้เพื่อนๆคิดอย่างไรกันบ้างนะคะกับตัวละครที่เราเห็นบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ย นางเอกนะคะก็คือทงเซียวเหมยนะคะแล้วก็เซียวซุนเซิงเหอหงหลิงเย่กัวหัว เย่ฟางนะคะแล้วก็เฉินหงจินค่ะส่วนสำหรับทางด้านเหยจือนั้นนะคะโอ้โหมีภรรยาดีอยู่แล้วก็ไปซ้อมนะคะคู่นี้คือเหมือนเป็นคู่ทะเลาะกันน่ะไม่นั่งคุยกันให้ดีๆแล้วเหยจือนี่ค่อนข้างจะเป็นนักเลงเนาะจริงๆก็รักกันน่ะทั้งเสี่ยวหุยทั้งเหยจือนะคะก็รอดูแล้วกันว่าจะพัฒนาบทกันไปทางไหนค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ